Channel แปด Thailand News
เปิดตัวบริษัท Droprich Group จำกัดอย่างเป็นทางการกับงานเพิ่มสเกลติดอาวุธนักธุรกิจ Droprich ฉลองยอดจ่ายกำไรให้กับสมาชิกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สองร้อยหกสิบ ล้านบาท ฉลองยอดจ่ายกำไรให้กับสมาชิกไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแอปพลิเคชันสุดยิ่งใหญ่ Droprich แอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่สอนสร้างรายได้ผ่านมือถือ แอปพลิเคชันที่รวมทั้งธุรกิจ สุขภาพและความงาม ผู้นำตลาดแบบ Affiliate Program ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องส่งของเอง มีระบบดูแลแบบ One Stop Service ซึ่ง Droprich นั้นก่อตั้งขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยคุณกุมภาปุยฝ้าย ซี อี โอ คนเก่งพร้อมทีมกำลังสำคัญ อย่างคุณเอกพันธ์ชมห่วง และคุณวสิรุตจันศรี ซึ่งภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีมีสินค้า สิบ แบรนด์ สมาชิกถึง หนึ่ง ล้านคน และสร้างกำไรให้สมาชิกกว่า สองร้อยหกสิบ ล้านบาท งานนี้ สาม ผู้บริหารคุณกุมภาปุยฝ้าย ซี อี โอ คุณเอกพันธ์ชมห่วง และคุณวสิรุตจันศรี ได้จัดงานเพิ่มสเกลติดอาวุธนักธุรกิจ Droprich พร้อมตั้งเป้า Roadmap to Success ยุทธศาสตร์ ห้า ปีในปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมมุ่งสู่อันดับหนึ่งของ อีคอมเมิร์ซ ธุรกิจและความงามระดับเอเชีย
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับที่ มีเพื่อนๆมาร่วมงานวันนี้ เพราะว่าถ้าไม่มีเพื่อนๆมาวันนี้ก็ไม่สามารถมีงานวันนี้ได้ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้
ค่ะ
คือตอนแรกเรามองเห็นว่ายังไม่มีแพลตฟอร์มที่รวบรวมอาหารเสริมตรงนี้อยู่เราก็เลยคิดว่ามันเป็นโอกาสนะครับ ก็เลยทำแพลตฟอร์มขึ้นมา
ค่ะ
ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้สาม สามค่ายนะ จะเป็น Apple อ่า Android แล้วก็ Huawei ได้ทั้งสามค่ายแล้วครับ
ค่ะ
ในเรื่องของเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยคือเราพยายามที่จะออกแบบแอปพลิเคชันให้เข้าถึงผู้คนได้มากที่สุด ให้เป็นสากลก็คือในหมวดของ Apple ของ Huawei แล้วก็ของบริษัท Google นะครับ ก็ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถที่จะทำจ่ายเงินให้เป็นมาตรฐาน ตามตามมาตรฐานการเว็บช้อปปิ้งทั่วไปให้ให้มีมีความเป็นสากลมากขึ้นครับ
ค่ะ
เป็นการรวมหลายๆแบรนด์
ค่ะ
เป็นการรวมหลายๆแบรนด์เข้ามาอันดับแรกก็ต้องตรวจสอบเรื่องคุณภาพก่อนนะครับว่าผ่านอย.ไหมแล้วก็ได้มาตรฐานโรงงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมีสินค้าทดลองมาให้สมาชิกได้ลอง test ลองใช้ดูว่าใช้แล้วเกิดผลลัพธ์หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็สามารถเซ็นสัญญาเอาเข้าร่วมได้เลยครับ
คือในอนาคตเนี่ยก็คือเรามีเรามีแผนที่จะสเกลไปในระดับที่ภูมิภาคเอเชียครับ แล้วก็หนึ่งเลยเนี่ยพยายามที่จะทำเปิดหลายๆประเทศให้มีเป็นสาขาของ Droprich แต่ละประเทศ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงของคนที่ใช้งานมากที่สุดครับ แล้วก็แผนของถัดไปก็คือ เป็นในเรื่องของการสเกลไปในเรื่องของธุรกิจต่างๆที่สามารถที่จะทำในเรื่องของ dropship ได้ ก็เป็นเรื่องของอนาคตที่วางแผนกันไว้ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า
คือคนต่างประเทศก็สามารถกดสั่งได้เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ซึ่งโดยแอปพลิเคชันของเราอะครับก็มีการทำในระบบระบบของการแปลภาษาในประเทศต่างๆที่ที่จะไปรองรับที่ที่จะหาฐานลูกค้าในต่างประเทศได้ง่าย
ค่ะ
การโหลดครั้งแรกเราก็มีคูปองประมาณสามร้อยให้สมาชิกได้สามารถเข้ามาช้อปปิ้งในแอปได้นะ
ค่ะ
แล้วสมมติถ้ามีการสั่งซื้อเนี่ยเราก็จะมีแจกคูปองอยู่เรื่อยๆ
ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะสำหรับคนที่ อยากจะมีธุรกิจส่วนตัวอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้กับบริษัทนะครับบริษัทจะมีการ train การสอน แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันครับ
ก็ สำหรับ Droprich แล้วนะที่ก้าวมาถึงจุดนี้ก็ได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะตอนนี้ก็เราเพิ่งเปิดมาหนึ่งปีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของเราและอยากจะชวนเพื่อนๆมาร่วมสร้างธุรกิจดีๆแบบนี้แล้วก็ส่งมอบอาหารเสริมดีๆให้กับคนไทยและคนต่างประเทศกัน
ค่ะอยากให้ฝากในเรื่องนวัตกรรมกับแอปพลิเคชันหน่อยแล้วกันนะคะ
ก็ทางผมก็เป็นตัวแทนของฝั่งบริษัทในฝั่งของเทคโนโลยีนะครับก็คือ ทางทางบริษัทเนี่ยก็คือไม่ไม่ไม่ได้หยุดที่จะพัฒนาระบบอยู่ตลอดเวลาก็คือทุกทุกทุกคนที่บริษัททีมหลังบ้านทั้งหมดเนี่ยก็คือพยายามหา solution หานวัตกรรมใหม่ๆที่จะมาตอบโจทย์ในเรื่องของการขายออนไลน์การทำการตลาดออนไลน์ให้มันง่ายที่สุดแล้วก็ ทางทางเราเนี่ยก็คือขอสัญญาว่าเราจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุดแล้วก็ทำให้ทุกคนที่เข้ามาจอยในธุรกิจเนี่ยครับก็คือมีรายได้มากขึ้นและเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้มากขึ้นครับ
Channel แปด Thailand News.